ตอนนี้ก็มีความลับเกี่ยวกับเรื่องภาษาใน Solar Smash ซึ่งว่าก็จะขึ้น achievement อะไรเงี้ย มันเพิ่ม 500 ปีมา กดไปที่ตั้งค่าก็เป็นภาษา อันเนี้ยก็ต้องลงมาตรงเนี้ยก็ขึ้น achievement เลยเนาะ ก็จะมีภาษาอันเนี้ย ไม่รู้ว่าคือภาษาอะไรมันคือ เราเชื่อว่าภาษาอื่นก็ไม่ขึ้น achievement ลองกดดูกันแล้วดูดูดู ว่ามันไม่ขึ้น แต่ยกเว้นอันเนี้ย ผมกดเป็นครั้งแรกก็มันก็ขึ้นเนี่ยดู ภาษาหรือไม่รู้เนี่ย ทุ่งกาแล็กซี่ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าไอ้ Solar Smash มันไม่เปลี่ยนนะ แต่ achievement ก็ยังเปลี่ยนภาษาเลย achievement เนี่ยที่มันเป็นภาษาหรือไม่รู้ achievement อันใหม่ คือผมเป็นคนแรกที่รู้เลยใช่ไหม ถ้าเกิดว่าผมไม่ใช่คนแรกก็ สามารถ comment ได้เลยนะ บ้าแต่ยังไม่ได้เปลี่ยน มันจะเป็นภาษาเดิมอยู่เนี่ย ดูรอบๆเนี่ยเป็นภาษาไทย แต่ว่าอันนี้มันเป็นภาษาเดิมอยู่ของมันเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนเกิดว่าเราเปลี่ยนภาษาเนี่ยก็ มันเป็นภาษาเดิมเนี่ย เช่นเปลี่ยน ภาษา English ภาษา English แล้วก็จะเป็นเหมือนเดิม เห็นปะไม่เปลี่ยน ผมน่าจะเป็นคนแรกที่รู้ ก็ French ก็ภาษาอื่นก็ อันนี้คือภาษาอะไรก็ไม่รู้อะคล้ายๆกับลาวนะมั้ง ใช่ ไทยนี่แหละดีแล้ว แต่ว่าภาษาอื่นเราลองเล่นดูไหมด้วย ภาษา ต่างดาว เอาไหม น่าจะดีนะเราเล่น หรือว่าภาษานี้ ว่าไอ้พวกนี้ เหมือนเดิมอยู่นะ ถ้าเราดูที่ตรงนี้ เฮ้ย มันคือภาษาต่างดาวจริงเว้ย อันนี้ก็เราสามารถได้ achievement ได้นะ เนี่ย ผมเป็นคนแรกที่น่าจะรู้เรื่องนี้เลยมั้ง ยังไม่มาเปลี่ยน ว่าไม่ใช่ก็อย่าลืมผมนะครับ นี่อันนี้คล้ายๆกับโลกของเรา ไม่ใช่โลก แล้วมันก็อยู่ในหมวดหมู่ดาวอังคารด้วยใช่ปะ มันแค่คล้ายๆเฉยๆ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคล้ายๆ มัน ดู มาดูกัน เออ มันไม่คล้าย แค่มันกลับด้านเฉย เฮ้ย ก็มีคนเนี่ย สามพันคน ก็คือเอเลี่ยนนั่นแหละจำนวนนับ นั่นคือ มันก็น่าจะไม่มีคนนะ ภาษาเนี้ย โอ้โห โคตรแปลกเลย อันนี้ผมคนแรกที่รู้ใช่ไหม บ๊ายบาย